ວ້າວ ສະບາຍดีทุกคน วันนี้จอยจะพาไปหาหน่อไม้นะ เสียงก็จะแหบๆ หน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งฟื้นจากไข้ <laughs> มาดูกันเลยว่าจะยังเหลืออยู่ไหม นี่ทุกคน ยังมีอยู่เด้อ ว้าว พอได้แกงตอนเที่ยงอยู่นะทุกคน หน่อไม้ก็อยู่สวนเราเองนะทุกคน แกงตอนเที่ยง เสร็จแล้วทุกคน นี่ ได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงนะทุกคน น่าจะอร่อย ภูมิใจมาก